แจกสูตร สอง เมนูทุเรียนเลิฟเวอร์ที่ต้องมีติดร้าน ชงง่าย กำไรดี แถมยังได้รสชาติเหมือนได้กินทุเรียนจริงๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็สามารถทำขายได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ขั้นแรกก็เตรียมคาราเมลทุเรียน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ต่อไปก็เตรียมนมเต็งหนึ่งมิลกี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็เทนมเต็งหนึ่งมิลกี้ลงไป ตามด้วยราดคาราเมลทุเรียนลงบนนมที่เตรียมไว้ และก็ตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนเพื่อความสวยงาม เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูทุเรียนนมสดคาราเมล ต่อไปก็จะเป็นเมนูทุเรียนนมสดทูโทนนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมคาราเมลทุเรียน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ผสมเข้ากับนม หกสิบ มิลลิลิตร เลยครับ เตรียมน้ำแข็งหนึ่งแก้ว และก็เทลงไปเลยครับ ต่อไปก็เตรียมนมอีก เก้าสิบ มิลลิลิตร และเทลงบนส่วนผสมที่เตรียมไว้เบาๆ เพื่อให้แยกเป็นชั้นแบบนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อทุเรียนชิ้นโตๆ เพื่อตกแต่งให้สวยงาม เท่านี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ กับทุเรียนนมสดทูโทน บอกเลยว่าหอมเหมือนได้กินทุเรียนจริงๆ คำแนะนำสำหรับคนที่ทำขายนะครับ ไม่จำเป็นต้องท็อปปิ้งด้วยเนื้อทุเรียนก็ได้ อาจจะใช้เป็นเนื้อเฉาก๊วยแทน เพื่อต้นทุนในการขายนะครับ ส่วนใครที่สนใจคาราเมลทุเรียนหรือสินค้าของเต็งหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ